คาถาตั้งเขตมณฑลป้องกันภูตผี ของพระอาจารย์ปาน วัดเขาอ้อ เรียนสืบมาจากพ่อท่านทองเฒ่า วัดเขาอ้อ อิทธิคุณกันภัยร้ายนานานับประการ เป็นเคล็ดการใช้ประคำของตักศิลาเขาอ้อ โอมพุทธัง กันตังวา ธัมมัง กันตังวา สังฆัง กันตังวา พุทธังกันอุ ธัมมังกันอะ สังฆังกันอึ นะปิดนะป้อง นะล้อมนะกัน นะปังหรัง นะกำบังกายไว้ อะปิดอะป้องอะล้อมอะกันอะปังหรัง อะกำบังกาย ยกประคำขึ้นควงเหนือหัวแล้วบริกรรมพระคาถา บริกรรมคาถาจบแล้วจึงหยุด ในรัศมีสายตาทอดไปมองเห็น จักไม่มีภูตผีปีศาจหรือสัตว์ร้ายเข้ามาทำร้ายเราได้แล เหมาะสำหรับใช้ในการเข้าป่า หรือนั่งกรรมฐาน ใช้บริกรรมเป็น